โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายการทำงานของ P I D Controller นะครับผม ซึ่งจะเป็นตัวการปรับค่าโวลต์นะครับ โดยการจะประกาศ library สาม ตัวดังนี้นะครับ คือ Y H ไว้สำหรับการคุยระหว่าง ไอ แอล ทู ซี แล้วก็ D A C นะครับ library สำหรับ L C D แล้วก็ library สำหรับ D A C นะครับ ซึ่ง D A C จะใช้เป็น address ศูนย์ เอ็กซ์ หกสิบ และ liquid crystal เป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด นะครับ L C D define no key นี้เป็นค่า invalid นะครับสำหรับการ get key นะครับ อ่า อันนี้เป็น boolean function a boolean variable สำหรับการ run P I D นะครับ ถ้าเป็น true จะ run ถ้าเป็น false มันจะไม่ run นะครับ ซึ่งสามารถ ซึ่งมันจะโดน flip โดย timer สี่ คือถ้า timer สี่ overflow flag มันขึ้นเมื่อไหร่ มันจะ flip ตัวนี้เป็น true นะ แล้วถ้าตัวนี้เป็น true ใน loop มันจะทำการ run P I D control แล้วก็ flip กลับเป็น false นะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายต่อตอนที่ถึง loop อ่ะ ต่อมาคือ char no key เป็น invalid character ที่สร้างไว้สำหรับการ get key นะครับ เหมือนกับ last key ก็คือถ้า ไอตัว last key นี้สร้างไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คีย์กดซ้ำเช่นเรากดหนึ่งหนึ่งครั้งแต่ว่ามันขึ้นหนึ่งสองตัว คือถ้าเราต้องการกดสิบเอ็ดเราต้องกดหนึ่งทั้งหมดสองครั้งนะครับ ไม่ใช่กดหนึ่งครั้ง อ่า state state เริ่มต้นคือ state K หรือ state การ display ค่านะครับ ก็จะมีสอง state คือ state K display ค่า state S คือ set ค่า แล้วก็ key key เริ่มต้นเป็น K ไว้ก่อนนะ อันนี้เป็น variable ของ P I D controller ทั้งหมด โดยที่ว่ามี initial starting R N เป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์ อันนี้ค่า K P K I K D นะครับ อันนี้ประกาศ variable เป็น timer สี่ counter สำหรับการใช้ timer สี่ ในการ reset P I D control flag อันนี้เป็นค่า assume ของเขาเรียกว่าตัว potentiometer ตัวแรกนะครับ เป็นพันห้าร้อยโอห์มซึ่งความจริงไม่ได้ใช้เลยสำคัญขนาดนั้นนะฮะ M N max R N max เป็นการบอกว่าค่าที่ D A C ปล่อยได้มีทั้งหมด ศูนย์ถึงห้า โวลต์นะครับ R N max R N min ไว้สำหรับการป้องกัน ไว้สำหรับการป้องกันการใส่ค่าเกินใน keypad นะครับผม ซึ่งผมเซตไว้ให้ที่หนึ่งถึงสี่จุดห้า โวลต์ แล้วก็ เอ สิบห้า วัด C N นะครับ อันนี้จะเป็นอ่า matrix ของ keypad นะครับ ก็คือจะมีข้างบนจะเป็นการเซตกับการไอเคลียร์ค่านะครับ คือจะมีเคลียร์ setting mode ไอเข้ากลับไปโหมดของการแสดงค่า แล้วก็ดีที่ความจริงมันจะเป็น disturbance mode แต่ผมลบทิ้งไปแล้ว แล้วถ้ากดเท่ากับมันจะเปลี่ยนจากโหมด S เป็นโหมด K ทันที แล้วก็ สามารถพิมพ์เป็นจุดทศนิยมได้อย่างเช่นอ่าสองจุดสองห้า สองจุดสามหนึ่งอะไรประมาณนี้ได้นะครับผม แล้วก็เข้ามาที่ char get key นะครับ ก็คือจะมีอันนี้ return no key ถ้าไม่มีการกด key แล้วก็ return ทำการสแกนคอลัมน์ก่อนแล้วสแกน row นะครับ แล้วก็ return key คอลัมน์ row คืนนะครับไอ้ row คอลัมน์คืนนะครับ อันนี้เป็นพอร์ต C ในการ input key ตั้ง timer สองไว้ที่ สิบ millisecond นะครับ timer สองทำการอ่าน key แล้วก็ return key ป้องกัน key แบบกดซ้ำนะครับ ก็คือกดหนึ่งค้างมันจะได้หนึ่งแค่ตัวเดียวนะฮะ timer สี่เอาไว้สำหรับการ run P I D controller นะครับ แต่ถ้าเป็นคนรุ่นพี่มันจะ run P I D control ตรงนี้ แต่มันทะเลาะกับไอชิปแดงของผมนะครับ มันก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็น run ใน loop แล้วก็มี P I D run flag แทนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ P I D run ตลอดเวลาและกินทรัพยากรนะฮะ อันนี้เป็นค่า P I D ที่ผมเปลี่ยนไว้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดแปด K P K I สามจุดศูนย์ K D ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง T เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้เป็นค่าที่ผมกำหนดไว้ โดยที่ค่านี้จะเสถียรมากแต่ setting time สูง ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นนะฮะ อันนี้เป็น init P I D control นะฮะ อ่า อันนี้เป็น init P I D control นะครับ อันนี้ P I D gain นะครับไว้สำหรับการคำนวณ เค หนึ่ง เค ศูนย์ เค หนึ่ง เค สอง อันนี้เป็น P I D control run นะครับไว้สำหรับ run P I D controller ซึ่งจะถูกรันใน loop นะครับผม โดยที่ว่ามี P I D control run flag ไว้สำหรับเลือกว่าจะรันหรือไม่รันนะฮะ อันนี้เป็นการ set up นะครับ ก็คือ wire begin D A C begin L C D begin serial begin P I D control แบบเริ่มต้นนะครับ ปิดสลับต้องปิดสลับหลังจากการประกาศไอ้พวกค่า แอล ทู ซี อะไรก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะ error แล้วก็ in ประกาศเปิด timer สี่สลับ timer สองสลับ input สี่ input สี่ แล้วก็ set interrupt enable ใน loop ก็จะมีการอ่านค่า D N ซึ่งความจริงไม่ได้อ่านแล้ว แล้วก็ run P I D flag เป็น true ก็คือจะ run P I D control run แล้ว stop เป็น false โดยที่ว่า timer สี่ จะมา flip อีกทีนึงครับ timer สี่ overflow flag จะมาทำให้นี่มันรันอีกรอบนึง อ่ะแล้วก็ state K state S นะครับ state K ก็คือการแสดงค่า ส่วน state S จะมีการ print int ซึ่งเป็น global variable นะครับ int ก็จะมาเกี่ยวข้องกับตรงนี้ ก็คือว่าเราพิมพ์อะไรมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดเท่ากับปุ๊บ int ก็จะถูกแปลงเป็น rn temp แล้วก็ rn เท่ากับ rn temp นะครับข้อแรกคือกดเท่ากับปุ๊บมันจะเปลี่ยนจาก s เป็น k ข้อแรกคือถ้าเราพิมพ์แบบ สองจุดศูนย์ ในโหมด S แล้วกดเท่ากับปุ๊บค่า rn ใหม่เนี่ยเป็นสองครับอันนี้จะพิมพ์ rn อ๋อใช่ อันนี้ไว้สำหรับการพิมพ์ serial monitor นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือ เริ่มต้นมาวนจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ แล้วมันจะค่อยลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบจะช้าแต่เสถียรนะครับผม จนมาถึง ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนค่าผมไม่ได้เขียนตรงนี้ไว้นี่จะถึงตรงนี้ครับประมาณเนี่ยหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดศูนย์ห้าปุ๊บ อันนี้ผมกดเปลี่ยนไปสองปุ๊บ มันจะค่อยขึ้นมาเรื่อยๆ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 จนมาเสถียรถึงสองนะครับผมนี่ประมาณนี้นะฮะการทำงานก็ประมาณที่ผมกล่าวมันก็คือ เริ่มต้นมาเข้า state K พอแล้วแล้วมันก็ค่อย PID controller เลยค่อยดัน MN เพื่อมาชดเชยหรือว่ามันลดค่า voltage ลงนะฮะจนมันได้ค่าที่มันต้องการคือ CN เท่ากับ RN หรือใกล้เคียง RN ปุ๊บ พอมันใกล้เคียงกันปุ๊บเราก็เซตค่าใหม่เช่น RN มันขึ้นมาใหม่ PID controller ก็จะพยายามดัน MN เพื่อมาทำให้ CN เท่ากับ RN นะครับ ก็ถ้าจะเซตก็คือจะกด keypad จากไอกด keypad ตรงที่เป็น S นะฮะปุ๊บเป็น setting mode พอเข้า setting mode ปุ๊บเนี่ยค่าต่างๆ เช่น key ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าถ้าอยู่ในโหมด S มันก็จะไปต่อใน RN key เป็นต้นนะฮะ มีจุดก็ต่อใน RN key แล้วก็แปลง RN key เป็น temp RN ในการ RN key to double floating point position นะครับ แล้วถ้าเรากดเท่ากับ แล้วมันเช็คว่านี่ มันมีค่ามากกว่า min มีค่าน้อยกว่า max มันก็จะไปเปลี่ยน rn temp เป็น rn นะครับ แล้วก็กลับ state ที่เป็น state แล้วกลับไป state k นะครับผม ก็จะขอจบการอธิบายโค้ดเพียงเท่านี้นะครับผม